สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาแจก BlueStacks สี่ลื่นๆนะครับทุกคนตัวนี้ผมแจกอยู่ในดิสนะครับทุกคนใครอยากได้เข้ามาเอาเลยนะแล้วก็ผมจะมาบอกวิธีไม่เด้งด้วยนะครับเวลาเล่นแล้วมันเด้งหลุดนะครับก็จะมาสอนด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอติดตั้ง Blue กันนะครับ ถ้ามันเด้งมาให้อัปเดตทุกคนไม่ต้องอัพนะครับทุกคนกดกาวให้หมดนะครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับตั้งค่านี้ตามบูที่ทุกคนใช้เลยนะครับตั้งตามปกติเลยนะแต่ถ้าทุกคนจะตั้งตามผมก็ได้นะครับ อันนี้อย่าเพิ่งติ๊กสองร้อยสี่สิบนะครับทุกคนติ๊กประมาณเก้าสิบหรือว่าหกสิบก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปดึงในเกมกันนะ โอเคครับกดออกแล้วก็มาที่แอปนี้นะครับแอปนี้ก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเข้ามาเสร็จนะครับเรากดตรงนี้ก่อนนะครับมันจะเป็นสีแดงทั้งสองอันนะ แล้วก็มาที่หน้ารูนนะครับกด unlock เข้า BlueStacks เลยนะครับกดตรงนี้นะ โอเคครับทุกคนเราเข้าบูได้แล้วนะครับแล้วก็ไปตรงรูนนะครับแล้วก็กดตรงแพดนะครับทุกคนคำว่าแพดนะ แล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนกดเสร็จนะครับมันก็จะมีแอปตัวนี้เด้งขึ้นมานะครับทุกคนแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กด กดกดเรื่อยๆครับกดตามผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอโหลดเกมแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเคครับเข้าเกมมาแล้วนะครับนี่นะครับล็อกหกสิบนะ เดี๋ยวผมปรับขึ้นสองร้อยสี่สิบนะครับ เนี่ยครับเฟรมก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ตันแล้วนะครับ อันนี้เล่นได้ปกตินะครับเรื่อยๆเลย เดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ ประมาณนี้แหละนะครับทุกคน ผมไม่ได้ปรับปุ่มไว้อะ ก็ นี่นะครับเฟรมก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับก็คลิปหน้านะครับผมก็จะมาสอนแบบว่าให้เฟรมนิ่งๆสองร้อยสี่สิบนะครับอันนี้มันยังไม่สองร้อยสี่สิบนิ่งๆนะครับ มันก็ยังมีตกขึ้นตกขึ้นอยู่นะครับอันนี้มันเด้งนะครับก็เออลืมบอกนะครับเดี๋ยวขอเข้าเกมให้ดูก่อน โอเคครับทุกคนถ้าทุกคนมันเด้งนะครับเราก็ต้องเอาอะไรเนี่ย เราก็ต้องกดเข้าโซนนะครับเอามันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับคือถ้าทุกคนเด้งนะครับทุกคนก็กดเข้าโซนนะครับแล้วก็กดออกมานะครับกดเข้าไปกดซื้อของดูนะครับถ้าซื้อของได้แสดงว่ามันไม่หลุดนะครับแต่ถ้าซื้อไม่ได้นะครับปุ่มซื้อของมันหายนะครับแสดงว่ามันหลุดนะครับทุกคนก็ออกเกมเข้าใหม่ดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีแบบว่ามันแก้เด้งนะครับทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับใครอยากรู้สีนะครับก็เอามารู้ได้เลยนะเดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับถ้าใครอยากรู้สีนะครับเอาแอปมาใส่แล้วก็ ปรับได้เลยนะครับ นี่นะครับ ติดแล้วนะครับก็ มีแค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไปแล้วครับ